ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเด้อนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สุคนนะคะมื้อนี้นะคะเราก็มาตามตัวเลขแนวทางนะคะพี่สาวได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้องนะคะ น้องสาวจากออสเตรเลียนะคะ งวดเมื่อกี้นี่นะคะ เปิดก็ได้หลายนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นเล่นเลขวิ่งนะคะเพิ่นไม่เน้นจับคู่นะคะ เน้นเลขวิ่งนะคะ เน้นเลขวิ่งเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ นะคะ ก็เลขวิ่งบนหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัวนะคะตาวางวดที่ผ่านมากอดข้อกันมาเลยนะคะ พี่น้องนะคะ กอดคอกันมาเลยนะคะงวดที่ผ่านมานี่นะคะ เพิ่นไหมา เพิ่นไหมาบนนะคะ บนที่เก้าล่างที่ศูนย์นะคะ ศูนย์กับศูนย์เก้า อันนี้ก็มาลงลงล่างนะคะโอ้นะคะกอดข้อกันมากนะคะเนาะ เน้นให้ที่เลขวิ่งนะคะ ไม่เน้นจับคู่นะคะ ส่วนมากนะคะเซียนทุกคนนะคะเพิ่นจะบ่เล่นเลขจับคู่นะคะเพิ่นเล่นเลขวิ่งนะคะ กลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลขวิ่งของน้องสาวออสเตรเลียกันแล้วกันนะคะสอบถามเพิ่นมานะคะเพิ่นถูกว่าเพิ่นได้หลายแสนอยู่พี่น้องนะคะ วิ่งศูนย์ เข้าศูนย์เต็มเต็มเลยนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายแสนนะคะถูกหลายแสนเด้อนะคะ ไม่ต้องเน้นจับคู่นะคะ เดี๋ยวละแอดเขียนไว้ใส่เนาะพี่น้องเลขวิ่งเพิ่น นะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะสอบถามกันเข้ามานะคะของบาวนงนะคะสูตรล่างนะคะเดี๋ยวแอดตามให้แล้วกันนะคะแล้วก็พอแค่นะคะมื้อนี้นะคะแอดกสิ ไปตามตัวเลขแนวทางให้นะคะเนาะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เข้ามาเอาเลขวิ่งของน้องสาวออสเตรเลียไปก่อนนะคะนะคะแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะตัวเลขแนวทางนะคะจากน้องสาว ออสเตรเลียเด้อนะคะที่ได้เอามาแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เพิ่นว่าเอามาให้เบิ่งนะคะให้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ คันมันหลุดกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ นะคะแนวทางก็มีเขามีหลุดเพิ่นว่านะคะบ่เป็นหยังนะคะ คันเซียนท่านใดนะคะที่ เข้าใจนะคะที่เขาเจ้า มักเล่นค่ะๆเขาเจ้าก็สิเข้าใจเนาะค่ะเนาะแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะเอาไปเบิ่งก็แล้วกันเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ น้องสาวออสเตรเลียเพิ่นบอกว่า งวดนี้นะคะ ย่านเขาบนเขาล่างอยู่พี่น้องเพิ่นว่า ย่านเขาบนเขาล่างอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เขามาแล้วนะคะแอดกับฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอันนี้อันเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะคะ ที่คอยกดไลค์นะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทางช่องนะคะ ออสเตรเลียนะคะ อ๋อ วันที่ เน้นเลขวิ่งนะคะ ไม่เน้นจับคู่นะคะเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มามอมอเพิ่นก็ว่าเพิ่น ว่าเลขถูกแล้วแต่ว่าเฮาก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อเฮาก็เบิ่งไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ อะไรคะ แป๊บหนึ่ง แม่สิพาไป ตามตัวเลขแนวทาง วันนี้วันเสาร์ แดดคือฮ้อนแท้ละลูกเข้าไปในบ้านก็เลย บนนะคะ บนวิ่ง นะคะ ใกล้ๆมือเดี๋ยวขันเพิ่นจับคู่นะคะเดี๋ยว เรามารอลุ้นมาเพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายบ่เนาะค่ะ คือเมื่อกี้นี่เพิ่นให้มา รอบ รอบเดียวเลยนะคะ ให้มารอบเดียวเลยนะคะ ให้มานะคะ วิ่งบนวิ่งล่างอย่างละตัวนะคะ บนนะคะเพิ่นไห่มานะคะ แปดนะคะเพิ่นไห่มาแปดตัวเดียวนะคะบนนะคะ ล่างนะคะ ล่างไห่มานะคะล่างให้มา คือ สองนะคะ เอาคันผู้ใดมากตัวใดนะคะ พร้อมมาไปจับใส่กันได้เลยนะคะ มีแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ หวดสีให้ ให้มันได้งามๆนะคะเนาะ ให้ได้เห็นชัดๆ สายวิ่งสายหลุดนะคะไม่ควรพลาดเด้อนะคะไม่ควรพลาดนะคะ เอาสีก็สิหมด อันนึงเบิดอันนึงก็สิหมดนะคะ เอาละค่ะ มาเบิ่งใส่กันนะคะ เลขวิ่งนะคะ อันนี้งวดเก่า ชัดกันบ่พี่น้องนะคะ เลขวิ่งออสเตรเลียนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ บนวิ่ง แปด ตัวเดียวเด้อนะคะ ล่างวิ่ง สอง นะคะ อย่าว่ากอดข้อกันมาอีกเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ ก็เอาไปเบิ่งก่อนแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ คันตัวเลขเข้ามักนะคะเข้าถึงจัดเด้อพี่น้องนะคะคันตัวเลขเข้าบ่มักเข้าก็ ผ่านเลยนะคะ บ่ว่ากันนะคะ ตัวเลขแนวทางก็มีเขามีหลุดนะคะ นะคะแคปไปเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันอีกนะคะ สายวิ่งสายรูดสายแล่นกะ บ่ควรพลาดนะคะ ดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็ได้เอามาแบ่งปัน พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ พบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ